You are my cinema, a Hollywood treasure. Love you just the way you are, my cinema.
ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องเซิร์ฟ MC-DPZ นะครับ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟ MC-DPZ ได้ทำการปิดปรับปรุงอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้และถามพี่มาในคอมเมนต์อ่ะนะสำหรับคลิปที่คอมเมนต์มานะครับ ก็ตอนนี้กำลังปิดปรับปรุงทำแบบใหม่อะไรอย่างนี้อยู่นะครับผมก็ ถ้าเปิดแล้วก็อาจจะมีคลิปมาลงให้ดูนะครับ ก็ในตอนนี้ก็ถ้าหากอยากรู้ข่าวสารอะไรเดี๋ยวจะทิ้งเออกลุ่มและแฟนเพจเอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ย้ายกลุ่มใหม่แล้วนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ใครอยากรู้ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟ MC-DPZ หรือว่าเซิร์ฟ Minecraft เด็กโบกันแหละนะครับผมก็ ช่วยติดต่อมาทางแบบแฟนเพจแล้วก็กลุ่มนะครับผม ซึ่งถ้าใครหากอยากดูคลิปแบบว่าทำแมป รีวิว รีวิวอัปเดตอะไรอย่างนี้ก็บอกมาได้นะครับ พี่จะได้รู้พี่จะได้ทำให้นะครับผมเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ว่างนะครับผม หลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับ อาจจะคิดว่า เอ้ยพี่ แล้วพี่ พูดถึงเรื่องเซิร์ฟ MC-DPZ เนี่ย แล้วพี่เล่นเกมที่อะไรวะนะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับผมก็แค่หาวิวสวยๆสำหรับถ่ายคลิปเฉยๆนะครับ สำหรับใครที่ อยากรู้เรื่องก็อย่างนั้นแหละนะครับผมก็ติดต่อมาทาง แฟนเพจแล้วก็ กลุ่มเอาละกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อยากติดตามต่อไปก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะ สี่ร้อย ซับแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับ Subscribe ทุก กดเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับคลิปสองนาที สองนาทีแล้วเสียงหายบ๊ายบายจ้ะ